กิระดังได้สดับมาอตีเตในกาลอันล่วงไปแล้ว สุวโปตกาอเหสุง อเหสุงมี ลูกนกแขกเต้าทะเวสองตัวพาตโรพี่น้องกัน สิมภรีวนีในป่างิ้ว สานุปปเตใกล้สานุบัน ปะนะก็ อุปริวาเตในด้านเหนือลม ปปตสะแห่งภูเขา คาโมอโหสิ มีหมู่บ้าน ปัญจโจรสตนิวาโส ที่เป็นที่อาศัยของโจรห้าร้อย อโทวาเตด้านใต้ลม อสโมอโหสิ มีอาสมปัญจอิสิสตนิวาโส อันเป็นที่อาศัยอยู่ของฤาษีห้าร้อยตน สุวโปตกานัง ปักขา นิคมนกาเล ในการเป็นที่ ขนปีก สุวโปตกานังของลูกนกแขกเต้าทั้งหลาย อ นิคมนะยังไม่งอก วาตมันทริกา อุทปาธิ เกิด ลมหัวด้วนขึ้น เต สุวโปตกา ทะเว ลูกนกแขกเต้า ทั้งสองทั้งหลายสอง เตเหล่านั้น ตายะ วาตะมันดริกายะ ถูกลมหัวด้วนตายะนั้น ปหตาพัดแล้ว ปติงสุตกแล้ว วิสุงแยกกันคนละที่ ตะทะ ทะวีสุ สุวโปตเกสุ บรรดาลูกนกแขกเต้าทั้งหลายสอง ตะทะเหล่านั้น เอโกตัวหนึ่ง ปฏิตวา ตกแล้ว อาวุธนันตเร ในท่ามกลางแห่งอาวุธ โจรคามเก ในหมู่บ้านโจร ตะทะ ปฏิตตา เพราะความที่ ตตาเนี่ยนะครับ เพราะความที่ นะ เพราะความที่นกแขกเต้าปฏิตาตกแล้ว ตะทะ ฐานีในที่นั้น โจเรหิกตะนาโม พวกโจรหรือว่าอันโจรก็ได้นะครับ ถูกโจรก็ได้นะ พวกโจรกตะนาโม จึงตั้งชื่อ อิติว่า สติคุมโพ สติคุมพะ วุฒิ เติบโตแล้ว เตสังโจรานัง เตสังโจรานัง อันตเร ในท่ามกลางโจรเหล่านั้น เอโกสุวะโปตโก นกแขกเต้าตัวหนึ่ง ปฏิตวาตกแล้ว ปุพพันตะเร ในท่ามกลางแห่งดอกไม้ วาลุกาตะเล ที่หาดทราย อัสมี ใกล้อาสม ตถะปฏิตตา ตัตตา เพราะความที่แห่งนกแขกเต้าตัวนั้น ปฏิตตะ ตกแล้ว ตถาฐานีในที่นั้น อิสีหิกตะนามโม ถูก นะครับ ถูกตั้งชื่อ อิติว่า ปุพพโก บุพกะ วุฒิเติบโตแล้ว เตสัง อิสีนัง อันตเรในท่ามกลางแห่งฤาษีเหล่านั้น ตถาข่าวนั้น ราชาพระราชา ปัจจโรนามะ พระนามว่าปัจจาระ อุตรปัญจารนคเล ในนครชื่อว่าอุตรปัญจาระ สัพพาลังการภูสิโต ทรงประดับแล้วด้วยเครื่องอลังการสัพพังพร้อมสัพ อภิรุหิตวา ทรงเสด็จประทับรัตถังรถ คันตวาทรงดำเนินไปแล้ว วนังสู่ป่า มิคะวทายะเพื่อลาเนื้อ วัตวาจึงรับสั่ง อิติว่าเลขไหนนะครับ มิคะ เนื้อ ปรายติหนีไป ปะเสนะ โดยด้านใด ยสะบุคลสะของบุคคลใด ตัสสะบุคลสะบุคคลผู้นั้นเอวะนั่นแหละ คีวายะต้องถูกปรับ หรือจะบอกว่า เอ่อขีสินไหมย่อมมีแก่บุคคลนั้นก็ได้นะครับหรือบอกว่าผู้นั้นนั่นแหละ คีวา ถูกปรับ อิติดังนี้แล้วอารุหะ เสด็จขึ้นนะเสด็จลงนะอารุหะเสด็จลงลัฏฐาจากรถ อาทายะขีดนะครับอาทายะอุทาสิ เสด็จประทับยืนจับธนูซึ่งธนู ปฏิชนะฐานี ในณที่กำบัง อัฏฐขณะนั้น เอโก เอนิมิโค เนื้อทรายตัวหนึ่ง มนุเสหิ ถูกพวกมนุษย์โปตะโปธิยมานีสุถูก นะเมื่อนะครับ อันนี้เป็น ประโยคแทรกลักษณะนะครับ เมื่อเมื่อออกมาจากศัพท์ นามนามที่เป็นสัตตมีวิภัตติ เมื่อ มนุษย์เสหิพวกมนุษย์ โปธิยมานีสุ ฟาดพุ่มไม้นะฟาด วนะคุมเพสุพุ่มไม้ อยู่ อุทาสิลุกขึ้นแล้วโอโรเกนโต ตรวจดูคมนะมัคคังทางที่จะไป ที่สวาเห็นแล้ว ลัญโย ทิฏฐานัสสะเอวะ วิวิตตัง เห็นแล้วตะตังตัวนี้แปลว่าว่านะครับเพราะภาวะตักทิศนะ เห็นแล้ว ว่า รัญโย เห็นแล้วว่า ฐานัสสะที่รัญโยพระราชาทิตะ ประทับยืนอยู่เอวะนั่นแหละวิวิตะ ว่าง ตถาพิมุขโข จึง บ่ายหน้าไปทางนั้น จึงมุ่งหน้าไปทางนั้นก็ได้นะครับ ปักขิ ปักขันทิตวาเล่นไปแล้ววิ่งไปแล้วปรายิหนีไปแล้ววิ่งหนีไปแล้วแปลรวมกันก็ได้นะครับ มนุษย์สาพวกมนุษย์ กริงสุกระทำเกลิง ซึ่งการเยาะเย้ยรัญญาสัตถิงกับพระราชา โสราชา เท้าเธอ จินเตตวาทรงดำริอิติว่า อาหังอันว่าเราคเหสามิจักจับตัง มัน ให้ได้อิธานิณในบัดนี้ อนุพันธิ ติดตามไปแล้วนะเสด็จอารุหะ เสด็จขึ้น รัฐังรถอนุพันธิ รีบทรงรีบติดตามมิคังซึ่งเนื้อนั้นไป ปุริสาพวกราชบุรุษณ อะณอสักขิงสุ ไม่ได้ติดตามตังพระองค์ ไม่ได้เพื่ออันติดตามตังพระองค์ ราชาพระราชาสารถิทุติโย มีนายสารถีเป็นเพื่อนก็คือไปสองคนกับสารถีนะครับ อ ทิสวาไม่เห็นแล้วมิคังซึ่งเนื้อ นิวัตโต ทรงเสด็จกลับ นหายิตวาทรงสนานจะและปีวิตวาทรงเสวย กันทรายะณลำธารรมณียายะ อันน่ารื่นรมนั้นแล้ว นิปชิบันทมลุกขฉายายะ ที่ล่มไม้ โจระคามะสมีเปณที่ใกล้แห่งหมู่บ้านโจร ข่าวนั้น โจลาพวกโจรสัพเพทุกคนปวิถา เข้าไปแล้วอรัญญังสู่ป่า เอวะทั้งหมด อันโตคามีภายในหมู่บ้าน โอหิยิสติกุมโพโอหิ เหลือแต่นก สติกุมภะสทิงกับ เอเกนะภัตตการเรนะ กับพ่อครัวคนหนึ่ง สติกุมโพ นกสติกุมภะ นิคมิตวาออกแล้วคามโตจากหมู่บ้านทิสวาเห็นแล้ว ราชานางพระราชา ตถานิปนาง บรรทมแล้วอย่างนั้น ปิวิสิตวาก็กลับคามังสู่บ้านอีกกเถสิจึงพูด ภัตตการเรภัตตการเกนะสัทธิงกับด้วยพ่อครัว มนุสสภาษายะ ด้วยภาษามนุษย์อิติว่า ครับเลขไหน มะยัง พวกเรา ราชานังมาเรตวา ช่วยกันปลงพระชนม์พระราชา กหิตวายึดเอา วัฏฐาภรณานิอัสสะ ยึดเอาเครื่อง พัสราภรณ์ของพระองค์ คหิตวาจับแล้วนางราชานัง พระราชานั้น ปาเทที่เท้ากัตติตวาลากมาแล้ว สาขาหิ สาขาหิ เอากิ่งไม้ ปฏิชาเทสามะ ปิดซ่อนไว้ เอกมันเต ณส่วนข้างหนึ่ง ราชาพระราชาป ปะพุชิตวา ตื่นบรรทม สุตวาทรงสดับตังกะถังซึ่งถ้อยคำนั้น พีโตทรงตกพระทัยอิติว่า อิทังฐานัง ที่นี้ สัปปติพยังมีภัยเฉพาะหน้า อารุยหะ เสด็จหนีไปแล้วนะขึ้น อารุยหะ ประทับรัถังรถปรายิตวา เสด็จหนีไปแล้วตะโตฐานโตจากที่นั้น ปัตโต ถึงแล้ว อิสี นาง อสลัง อัสมัง ซึ่งอาสมของฤาษี ตะทา ข่าวนั้น อิสโย อิสโย พวกฤาษี คโตไปแล้ว พระลาภลัทธายะ เพื่อต้องการผลไม้น้อยใหญ่ อัสมี อัสเม ในอาสม อัจฉิ คงเหลือ ปุพโกวะ เหลือนกบุพกะเท่านั้น โสบุพโก โสสกุโน หรือบุพโก นกนั้นที่สวาเห็นแล้วราชานางซึ่งพระราชา อากาสิได้กระทำแล้ว ปฏิสันธารังซึ่ง ปฏิสันฐาน ณเยนะ โดยใน อาทินาเป็นต้น อิติว่าเข้ามานะครับประโยคนี้ มหาราชะ ขอเดชะมหาราชเจ้า เต พระองค์ สวาคตัง หรือสุอาคตัง เสด็จมาดีแล้ว อโถ อหนึ่ง เต พระองค์ อทุราคตัง ไม่ได้เสด็จมาร้าย ราชา พระราชา ปสีทิตวา ทรงเลื่อมใสแล้ว ปฏิสันถาเรในปฏิสันถานตัสสะบุพกสะของบุพกะนั้น จึงปสิทิปสันปสังสิตวาจึงสรรเสริญบุพกัง นกบุพกะ นันทิ ทรงตำหนิ อิตรัง สติกุมพังซึ่งนกสติกุมภะนอกนี้ วัจเนนะโดยพระดำรัสอิติว่าอยังปักขีนกนี้ภัทโรเป็นนกดีวัตหนอ นกนี้นะครับ นกนี้ทวิโช เป็นชาติแห่งนก ปรมธรรมิโก ทรงธรรมอย่างยอดเยี่ยม อัฏฐส่วน เอโสอิตโรปักขี นกแขกเต้า อิตโรอีกตัวหนึ่งนั้น สุโว พูดแต่มักได้ รุนทานิ พาสุโว รุนทานิพาสติ สุโวรุนทานิพาสติ พูดแต่มักได้ อิติดังนี้ บุพโก บุพกะ สุตวา ฟังตังวัจนังพระดำรัสนั้นแล้ว จึงทูลว่า วัตวานี่นะครับ มหาราชะ ข้าแต่มหาราชเจ้า อหัง อันว่าข้าพระองค์ เอกมาตุโก มีมารดาเดียวกันสหกับเอเตนะสกุเนนะกับนกนั้น ปณะแต่โสสกุโน นกตัวนั้น สังวุฒโธเติบโตสันติเกในสำนักอาสาทูนังชะนานังของชนไม่ดี เตหิ อาสาทูหิ ถูกคนไม่ดี เตหิเหล่านั้น วินีโต แนะนำโจรธรรมเมนะ โดยโจรธรรม อหังกระผมสุวัตโตเติบโตแล้วสันติกังในสำนักสาทูนังชนานัง ของชนดี เตหิสาทูหิถูกคนดีวินีโต แนะนำแล้วอสีอิสิธรรมเมนะโดยธรรมของฤาษี ตัสมาเพราะฉะนั้น มะยัง ข้าพระองค์อุโภทั้งสอง นานาโหมะ จึงเป็นผู้แตกต่างกัน ธัมเมนะ โดยธรรม อิติดังนี้ เมื่อทรงแสดงธัมมังซึ่งธรรม รัญโยแด่พระราชา อภาสิ ได้ตรัสแล้ว อิมาคาถาง พระคาถาเหล่านี้ อิติว่า